แอนทอง ปล่อยโฮ เสียทรัพย์สินเกือบ ยี่สิบ ล้าน ตอนนี้ก็ยังไม่ได้คืน เพิ่งผ่านพ้นช่วงเวลาสุดเลวร้ายกับการโดนคนใกล้ชิดที่ไว้ใจยกเค้าทรัพย์สินไปกว่า ยี่สิบ ล้าน ล่าสุดสาวแอน ทองประสม ไปพูดคุยในรายการสามแซ่บถึงเรื่องคดีความต่างๆ โดยสาวแอนเล่าว่าเหตุเกิดขึ้นมันเกิดจากความไว้ใจให้เขาเข้าออกเป็นเรื่องของหน้าที่บางอย่างที่เขาต้องไปเอาของเรื่องละครก็เดินเข้าออกได้ แต่ห้องที่แอนเก็บของไม่ใช่ไม่มีสิทธิ์เข้าไปอยู่แล้ว เขาเข้าไปในวันที่เราไม่อยู่ ถามว่าเอะใจตอนไหน วันนั้นต้องไปงานโชว์ตัวต้องไปหยิบเพชรตัวเอง พอเปิดอ้าวหายไปไหน ตกใจนิดหน่อยก็ค่อยๆคิด หรือตัวเองลืม จะไว้เก้าอี้ตรงนู้นตัวนี้ แต่เซนส์แอบวูบแรกรู้เลยว่าตัวเองโดนแน่ๆ จำได้ว่าก้มลงใส่รองเท้าคู่นี้เลย มือสั่นเป็นนาทีเลยกว่าแอนจะใส่มันได้ ใส่ไม่ลงลุกสักที คิดว่ามันเป็นยังไงได้ อย่าบอกนะ มันเต็มหัวไปหมดเลย ไปดูอีกทีถึงรู้ว่าไม่ได้หายชิ้นเดียว เป็นอันนั้นอันนี้รวมมูลค่าเหยียบ ยี่สิบ ล้าน ถามว่าร้องไห้ไหม มีอยู่วันหนึ่งตอนแรกไม่ร้องเลย เพราะยุ่งๆไม่มีเวลา ผ่านไปสักวันที่ห้า เดินกดลิฟต์พอลิฟต์เปิดปึ้ง แอนก็ฮือๆ เอามือปิดหน้า มันเป็นอารมณ์อะไรแบบไม่รู้ออกมา เราตกใจตนเอง เฮ้ย เป็นอะไรวะ รีบดึงตัวเองกลับมาเลย ทำท่าเช็ดน้ำตา แล้วเข้าห้อง มีทุกรูปแบบแบบความรู้สึกเลย แต่มันก็ผ่านไปแล้ว